สวัสดีจ้า ทุกๆคน เป็นจั่งใดน้อ บ่ได้เม้ามอยฝอยนำกันโดนปานใดแล้วนี่ ทิ้งช่วงมาหลายเดือนแล้วจ้า แต่บ่ได้ไลฟ์สดเจ้าของ เบิ่งดูพี่น้อง น้องแอมม่าเป็นตายากบ่ หัวก็ฟู ผมฟูเบิดพี่น้อง บ่ได้เข้าร้านโดนละ ว่าจะไปทำสวยจักมื้อหนึ่งก็บ่มีเวลาจักเทื่อจ้ะ ผมฟูเบิดแล้ว ว่าสิไปทำสวยอยู่จ้ะ มึง สีผมเก่าก็เกิดขึ้นมาแล้ว โอ้ย ต้องหาเวลาแล้วจ้ะนี่ แต่เบิ่งทรงคือสิยากแต่บุ วุ่นวาย พายกะต่า เว้าเรื่องพายกะต่าเข้าสวนไปมื้อเช้านี่จ้ะ ไปเก็บบักเขียบ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ถ้าน้องแอมม่าไปเก็บบักเขียบ บ่มีมือกล้องจ้ะ เป็นมือกล้องเองก็วุ่นวาย หลบหน้าหลบหลังอยู่ น้องแอมม่าก็เลยบ่เฮ็ดจ้อย ถ้าผู้ใดอยากมาเป็นมือกล้องให้น้องแอมม่าก็เชิญเด้อจ้ะ รับอยู่จ้ะ ตอนนี้รับจ้ะ บ่มีคนถือกล้องให้แหมจ้ะ จับภาพน้องแอมม่าเวลาเฮ็ดอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ บ่ค่อยสะดวกปานใด ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปตัวนี้ น้องแอมม่าก็บ่มีหยังหลายจ้ะ อยากเว้า อยากฝอยซื่อๆนี่ เหงาแหมจ้ะ อยู่ผู้เดียว เบิ่งดู ปลายผมก็เริ่มแตกปลายแล้ว จักหน่อยก็ว่าสิเลี้ยงผมแหมจ้ะ แต่ว่าเบิ่งทรงคือสิบ่ยาวลื่นนี่ดอกจ้ะ มันยาวมามันก็ขาดแหมจ้ะ ผมบ่สวยแหม ถ้าอยากให้สวยก็คือต้องเข้าร้านจ้ะ ทำผม ทำสี ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนั้นล่ะ น้องแอมม่า ยิ่งแก่ยิ่งไม่ปล่อยตัว เป็นผู้หญิงห้ามทิ้งความสวย สวยตลอดกาลจ้ะ กะจะประมาณนี้ล่ะจ้ะ ปล่อยโตผู้ฮ้ายหลาย กะย้านสามีเบื่อ สามีไปมีคนอื่น ประมาณนี้นะจ้ะ ถ้าแต่งหลาย สามีก็หาว่ามักบ่าว คิดนำผู้บ่าว แต่งไปอวดไผ เพิ่นว่า ถ้าบ่แต่งหลาย สามีก็บ่มอง สามีก็สิไปมองผู้อื่น หรือบ่ซั้นผู้อื่นก็มามองเฮา มันก็น่าภูมิใจไปอีกแบบนะคะเนาะ ก็เลยแต่งดีกว่าจั่งซี้นะ เฮาได้ทั้งสองอย่างเด้ ได้เทิงคนอื่นได้มองเฮาแบบมีความสุข ได้เทิงเป็นดอกไม้ที่น่าหอม สามีเฮามองอยู่ทุกวันก็อยากหอมเฮาทุกวัน เพราะว่าเฮาหน้าหอม เฮาสดซุมื้อแหมจ้า <laughs> สดทุกวัน มีสีสันทุกวัน เป็นสิ่งของที่ไม่น่าเบื่อนะจ๊ะ บ่ปล่อยให้เน่าเหม็น บ่ปล่อยให้บูด บ่ปล่อยให้ซีด บ่ปล่อยให้โทรม บ่ปล่อยให้เจ้าของดูบ่ได้ แต่ทุกมื้อนี้น้องแอมม่าก็ว่าเจ้าของนี่อยู่ในก้ำกึ่งนะจ๊ะ ไม่ปล่อยให้โทรม ไม่ปล่อยให้เจ้าของแต่งตัวจัดจ้านเกินไป อาจจะทำดูธรรมดา แบบพอเบิ่งได้แหมจ๊ะ กะอยู่ในช่วงที่ว่าเบาๆ นะจ๊ะ เบาๆ กะเอนเตอร์เทนอยู่จ้ะ เป็นบางมื้อเนาะ น้องแอมม่าก็ชอบเอนเตอร์เทนกับเจ้าของแบบตกแลงมาก็มีกินบ้าง ดื่มบ้าง กะบ่หลายจ้ะ เทื่อละสองสามขวด อุ๊ย มากไปจ้า มื้อละขวดน้องแอมม่าก็เมาแล้ว <laughs> น้องแอมม่าก็บ่ส่วงบ่ซื่นแล้ว มื้อละขวดจ้ะ กะอันนี้กะพอประมาณนะคะ หอมปากหอมคอเนาะ บ่ดื่มหลายก็เป็นจั่งใดล่ะ เป็นผู้หญิงที่มันธรรมดาเกินไป ถ้าก็กิน ก็กินพอแบบเจ้าของดูห้าวๆ มั่ง ดูผู้หญิงที่ออกเอนเตอร์เทนสูงมั่ง แบบเฮ็ดให้เจ้าของแบบรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่เปรี้ยวน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนชอบกินชอบดื่มนะคะ มันจะเป็นแรงดึงดูดให้เจ้าของนี่มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ถ้าบ่กินเกินไปนี่ก็มันเหมือนกับผู้หญิงธรรมดาธรรมดาจั่งซี้แหมจ้ะ น้องแอมม่าเลยบ่ชอบนะจ๊ะ ก็เลยพยายามเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองมักอะค่ะ ดีที่สุดแล้ว แต่สำหรับน้องแอมม่ามันบ่ใช่สเปคแบบต้องแบบธรรมดาเกินไปแหมจ้ะ อาจจะมีลูกเล่นในตัวของตัวเองนี่แหละ ที่อยู่บ้าน เฮ็ดจั่งใดได้ เฮ็ดจั่งใดบ้างให้คนที่อยู่ข้างๆ เรา อยู่กับเราแล้วบ่เบื่อเราจั่งซี้แหมจ้ะ ก็น้องแอมม่าก็เฮ็ดให้ดีที่สุดอะจ้ะ เพื่อคนรอบข้างที่อยู่กับเราแล้วไม่เบื่อ นี่ค่ะ ก็สร้างสีสันบ้างนะคะ หาเรื่องตลกขบขันมาเว้าบ้างนะคะ ชวนกันดื่ม ชวนกันกินบ้างอะไร มีกิจกรรมเล็กน้อยนะคะ กับคนรอบข้าง อันนี้ก็ฝากไว้ให้ ผู้หญิงคนใดที่คิดว่าสามีเจ้าของเป็นหยังคือบ่ค่อยสนใจ คือออกไปแต่ข้างนอก ไปหากินแต่นำหมู่จั่งซี้ น้องแอมม่าบอกเลยค่ะ เคล็ดลับดีๆ อยู่นำตัวเฮาเองนะคะ บอกเลยค่ะว่าอย่าพยายามเฮ็ดให้เจ้าของธรรมดาเกินไป อย่านิ่งเกินไปนะคะ อาจจะมีแบบแอคติ้งในตัวของตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบทำยังไงก็ได้ในความรู้สึกของเราเนี่ยค่ะ เฮ็ดให้เขาไม่เบื่อเรานะคะ แต่ด้วยนิสัยของน้องแอมม่าแล้ว น้องแอมม่านี่แอคติ้งนี่เยอะมากค่ะ <laughs> อาจจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ ชวนเขาจนว่าเขารำคาญน้องแอมม่าพู้นละจ้าบางครั้งนะคะ แต่เยอะไปไม่ดีนะคะ ทำให้เขาเกิดความรำคาญ อันนี้ก็ฝากไว้อีกนะคะ คนเราต้องมีความพอดี พอดี พอดี พอดีนะคะ ถึงอยู่กันแบบมีความสุข แล้วก็มีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะนะคะ อย่างสามีจั่งซี้กะ บอกเลยค่ะว่าเลิกงานกลับมานี่ ไม่ไปไหนเลยค่ะ ไม่ไปไหนเลย จากคนที่เคยกินเหล้าไปหาเพื่อน อยากไปดื่มไปกินกับเพื่อน ไม่เคยคิดจะอยากไปดื่มไปกินกับเพื่อนเลยสักครั้งเดียวนะคะ เลิกงานกลับมารีบกลับมาหาภรรยาอยู่ที่บ้าน เพราะภรรยาไม่เคยปล่อยให้เขาเหงา ไม่เคยปล่อยให้เขารู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ เขาดื่ม เราก็โอเค เราแฮปปี้นะคะ แล้วก็มีนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ชวนเปิดร้องเพลง ทำกิจกรรมอะไร คือแก้เบื่อกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเด้อ กับผู้ใดมีปัญหาเรื่องของมัดใจสามีเฮา คิดว่าสามีเฮาบ่อยู่บ้าน เฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิดึงดูดให้เขากลับมาอยู่บ้านนำเฮาได้ โดยที่บ่ห่วงหมู่ บ่ห่วงไผเลย ข้อดีๆ ค่ะ ที่น้องแอมบอกไปเมื่อกี้นะคะ งัดออกมาใช้โลดจ้า บ่ต้องไปคิดว่ามันบ่แม่นใช่ มันบ่ใช่เฮา เฮาสิไปเฮ็ดไปได้จั่งใด มันบ่ใช่ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาสิไปนั่งบื้อทื่อเบิ่งเขา ล้างถ้วยล้างชาม บ่ปากบ่เว้า เฮ็ดหน้าที่ของเฮา เอ้า แล้วคุณเฮ็ดงานบ้าน คุณลืมมองไปหรือเปล่าว่าสามีคุณต้องการอิหยังกับคุณ ต้องการมีเพื่อน ต้องการมีเพื่อนมาคุยมาหยังนำ คุณจะเฮ็ดตั้งแต่งานบ้าน แต่คุณบ่สนใจมาเว้านำเขา คุณปล่อยให้เขาไปอันนั้นอันนี้ ปล่อยให้เขาเงียบ ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยว อันนั้นกะบ่แม่นเด้อค่ะ เฮ็ดงานบ้านแล้วก็ต้องมองเบิ่งว่าเขาอยู่จั่งใด กินจั่งใด คือใส่ใจเขาตลอดเวลา ก็ประมาณนี้ค่ะ ถึงจะไม่เหงา ถึงจะอยู่ด้วยกันได้นานๆ นะคะ ไม่ว่าสามีเราจะเป็นนิสัยยังไงก็ตามแต่ ถ้าเฮาคอยใส่ใจเขา เขาก็อยู่นำเฮาได้โดน บ่เบื่อเฮา บ่ไปไสจ้า ฝากไว้ให้คิดเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องแอมม่าก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ